คลิปนี้อยู่กับ หมูแม่พันธุ์สาวครับ คลอดลูกแล้วครับพี่น้องครับ หมูป่าตัวน้อย คลอดได้อยู่ หลายมือแล้วครับ4-5 มือแล้ว ได้เย็ดโตครับ อันนี้นอนอยู่นี่3ตัวครับ อยู่นี่ อีก3ตัวครับ รวมกับตัวนี้เป็น7ตัวครับ แม่พันธุ์สาว อายุหลายขึ้นมามันก็ให้ลูกหลาย ให้ลูกดกขึ้นครับ ตะกี้ให้ลูกประมาณ5ตัวครับตะกี้ อันนี้เป็นเริ่มพัฒนาขึ้นมาเป็น7ตัวครับ หมูน้อยมันห่อนครับแช่น้ำครับ หมูน้อยเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือจังหนูน้อยนะครับ คือจังพุกน้อยไปจั่งซั้นครับ หนูน้อย เป็นสีดำ3ตัวสีลายหมูป่าอีก4ตัวครับ แม่พันธุ์ ลูกดกครับไงขึ้นมาอายุหลายนี่สิ ใส่ลูกดกอยู่แล้วครับเบิ่งทรงดูนี่ ทรงหน้าแหลมจักหน่อยครับ